สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมที่น่ารักนะคะ วันนี้แม่แอลก็พามาดูเป็ดอีกแล้ว นะคะ ตอนนี้แม่แอลนำแด๊ดดี้ดั๊กเข้ามาในสระแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้กำลัง ดูเหมือนว่าเป็ดสีเทาจะกลัวแด๊ดดี้ดั๊กนะคะ ดูเหมือนว่ายัง <laughs> มีบารมีอยู่นะคะ นึกแม่แอลกลัวว่าจะเป็ดตัวผู้ในนี้จะ ท้าตีกับแด๊ดดี้ดั๊กนะคะ จริงๆแล้วก็ท้านั่นแหละ แต่ว่าแด๊ดดี้ดั๊กดูเหมือนจะ เอาอยู่อะค่ะ นะ อาศัยว่าตัวใหญ่กว่าเนาะ อันนี้เป็นเป็ดพ่อพันธุ์สีเทา นี่นะคะ นี่นะคะแด๊ดดี้ดั๊ก ไหนลองเข้าไปใกล้อีกนิดสิ ภาพจะแตกไหม นี่ค่ะ ภาพไม่แตกแต่ภาพจะเบลอเบลอเป็นจังหวะเป็นช่วง นี่นะคะ คือตัวผู้ตัวอื่นๆนะคะ ดูเหมือนจะกลัวแด๊ดดี้ดั๊กอยู่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ถ้าพระก็ดูเหมือนจะเกรงๆนะคะ อยู่ด้วยกันได้นะคะ ถ้าพระของแม่จะมีอยู่2ตัวนะคะ ตอนนี้เนาะ อยู่ข้างในกับอยู่ข้างนอกเนาะ ดูเหมือนอยู่ข้างนอกนี่จะ ดูเหมือนอยู่ข้างนอกอะ แด๊ดดี้ดั๊กจะไม่กล้านะคะ แต่ว่า ตัวที่อยู่ข้างในนี่แด๊ดดี้ดั๊ก เอาอยู่นะคะ โอเค มาทางนี้แล้วนะ มาที่ตัวผู้ตัวนี้ตัวเทา ตัวเทาก็เดินหนีแล้วนะคะ ไม่กล้าสู้นะคะ อ้าว อันนี้ใครเนี่ย มาส่งเสียงฟุบฟับฟุบฟับอยู่นี่ อันนี้ตัวพ่อพันธุ์ขาวนะคะ ส่งเสียงให้กับตัวนี้นะ ครูตัวนี้ค่ะ ครูตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ครูตัวนี้ ปีกแมงทับ นะคะที่เพิ่ง6 เดือนนะคะ เพิ่งจะ คลิปก่อนหน้านี้เพิ่งจะฝึกหัด ผสมพันธุ์นะคะนี่ ตัวนี้ โดนขู่นะคะตัวนี้ขู่อยู่ค่ะ ขู่ใครมั่งไม่รู้ ขู่ไว้ก่อนนะคะนี่อ้าวแด๊ดดี้ดั๊กมาทางนี้แล้วนะคะ ไล่ตอนตัวเทา ไล่ตอนพ่อพันธุ์สีเทานะคะ เอานี้ไปนะคะนี้ไป นี้ไปแล้วโอเค เกาอยู่นะคะเกาอยู่ เกาเอาอยู่ค่ะ เกาเอาอยู่นะคะ มีตัวหนึ่งบินออกไปแล้วค่ะผู้ชม มีแม่พันธุ์ตัวหนึ่งบินออกไปแล้วนะคะ คืออ๋อพ่อพันธุ์ตัวนี้อ๋อพ่อพันธุ์ตัวนี้ สนใจนางนะคะนางก็เลยไม่เอาด้วยนะคะ นางบินไปแล้วค่ะ แต่นางไม่หนีนะคะนางบินเข้าบินออกได้นะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ